สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบอีกครั้งกับ Showy มีจอมขี้เกียจนะฮะจากคลิปครั้งที่แล้วที่เราแนะนำเรื่องของรางวัล login กลับมาเล่นนะครับว่าแตกต่างกันอย่างไรนะฮะคราวนี้เรามาดูกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นสำคัญที่ผู้เล่นจะเจอนะฮะก็คือการ rebuild หรือ build ระเบิดนั่นเองนะครับ ก็สำหรับผู้เล่นใหม่อาจจะไม่ได้มีปัญหานะครับเพราะเขาอาจจะมีแหล่งข้อมูลที่ดีหรืออาจจะหาแหล่งข้อมูลมาลองเล่น แล้วสักพักหนึ่งเล่นไปไม่ถูกใจก็อาจจะกลับไปอยู่โหมดเดียวกับคนที่กลับมาเล่นนะครับคนที่กลับมาเล่นเนี่ยก็จะมี2อย่างก็คือลองเล่นบิวใหม่ไปเลยหรือเล่นอยู่บิวเดิมแล้วไม่ชอบนะครับภาษาของเกมนี้เรียกกันง่ายๆว่าบิวบึ้มนะฮะอาจจะเพราะว่ามันตก meta combo หายปรับแย่ลงหรืออะไรทำนองนั้นนะครับก็คือมันบึ้มไปแล้วไม่อยากเล่นแล้วนะฮะมันก็ต้อง rebuild สิเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาอธิบายเรื่องการ reclass ซึ่งเดี๋ยวนี้ทำได้ง่ายมากนะครับและไม่ใช่เพียงแค่การ reclass นะครับการรีของย้ายสายหรือย้ายของไปหาอีกตัวหนึ่งใน ID ก็ทำได้ง่ายมากๆเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องกลัวเลยนะครับว่าเราเล่นไปแล้วเนี่ยเกิดไม่ชอบไม่ถูกใจอยากย้ายของทั้งหมดไปให้อีกตัวหนึ่งแต่บังเอิญเราแกะของเขียวมาเล่นแล้วนะครับมัน ล็อกติดตัวละครแบบนี้อ้าวทำยังไงดีก็กลายไปว่าย้ายไม่ได้แล้วหรอ ไม่ใช่นะครับไปดูกันนะครับว่าทำยังไง อันดับแรกนะครับให้เราไปที่ร้าน DB Shop เลยนะครับสำหรับผู้เล่นกลับมาเล่นนะครับให้ไปที่หมวดนี้เลยนะฮะ Return Player Shop นะครับ เราจะเจอไอ้เจ้ากล่อง Reset Item Box ราคา 1 TP นะครับไอ้เจ้านี่กดได้ไม่อั้นนะครับตราบใดก็ตามที่เรายังเป็นผู้เล่นที่กลับมาเล่นหรือผู้เล่นใหม่อยู่นะครับเท่ากับว่าหลังสร้างตัวมาแล้วหรือหลังกลับมาเล่นคุณมีเวลา30วันเต็มๆในการทดลองบิวได้เต็มที่ในราคาเพียง1 TP เท่านั้นนะครับTP หาจากไหนล่ะก็ในไม่ว่าเป็นของ cash เงิน cash ไม่ใช่หรอเกมนี้เนี่ยเราจะได้ TP ฟรีนะครับสูงสุด5 TP โดยจะขึ้น1 TP ทุกๆ4ชั่วโมงนะครับ เก็บได้สูงสุด5 TP ถ้าเกิดได้ครบ5ตรงนี้ก็จะเอาไปใช้ไม่ได้แล้วนะฮะและสำหรับผู้เล่นที่เติมเงินไม่ต้องห่วงนะครับก็คือถ้าเกิดคุณมี TP ฟรีและ TP เติมเนี่ยมันจะใช้ TP ฟรีก่อนเสมอนะครับ ไอ้เจ้า TP ฟรีเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้เอาไปใช้ทับซื้อกล่อง reset นะฮะแนะนำให้เอามาซื้อเจ้าหินชุบนะครับก็ราคา4 TP นะฮะก็คือ1วันกดได้ประมาณ1รอบอะครับ แต่วันนี้เราจะเอามาใช้กดกล่อง reset นะครับก็1 TP เองนะฮะกดได้เรื่อยๆเลยครับคือกดไปแบบไม่ต้องคิดนะครับกดไป 2-3 กล่องก่อนก็ได้เผื่อรีไปรีกลับนะฮะ สมมุติ2กล่องครับกดซื้อเลย อ่ะ สิ่งที่ผู้เล่นจะต้องพบเจอเป็นอันดับที่ 2 ก็คือ พอคุณแกะที่กล่อง reset แล้วเนี่ยนะฮะ ของที่มันเด้งออกมามันจะเยอะมหาศาลแบบนี้เลยครับ โห คือแกะมาปุ๊บอะไรต่อมีอะไรงอกออกมาเยอะเลยนะ เป็น 10 ชิ้น 20 ชิ้นเลยนะครับ เนี่ยนี่มีข้างล่างอีก 16 ชิ้นนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆฟังผมบรรยายไปอย่างช้าๆนะฮะ ไม่ต้องถือเลคเชอร์ขึ้นมาจดนะครับ ไม่ได้ยาวขนาดนั้น เราจะมาดูกันนะครับว่าของในกล่อง reset มันให้อะไรมาบ้าง แล้วเราจะเอาไอ้พวกนั้นไปใช้ทำอะไรนะฮะ อ่ะเริ่มที่อย่างที่หนึ่งเลยนะครับ หนึ่งเลยครับ นี่คือ Class Change Voucher Level 4 นะครับ ที่จะเป็นการเพิ่ม Class Point ให้เรา 3,000 Point สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ไอ้เจ้า Class Point นี้ทำอะไรได้นะฮะ การ reclass ของเราเดี๋ยวนี้เนี่ย วิธีการ reclass ก็คือให้เราจิ้มไปที่คลาสที่เราต้องการอยากจะรียกตัวอย่างเช่นผมอยากรีเจ้า Arkebosia ทิ้งจิ้มหนึ่งครั้ง จากนั้นให้เราจิ้มไปที่คลาสที่เราอยากเอามาแทนที่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น Musketeer แบบนี้เป็นต้นนะฮะ กดหนึ่งจิ้มแบบนี้นะครับ ก็คือ มันจะเป็นการใช้แต้ม Class Point 1,000 แต้มในการรีคลาสจาก ที่เราเลือกไปเป็นคลาสใหม่นะครับ อ่ะ อย่างตอนนี้ผมมีประมาณ 1,050 แต้มใช่ไหมถ้าเกิดผมรีเป็น Musketeer เนี่ยผมก็จะ ใช้ 1,000 แต้มนะครับ การ reclass รี skill มันจะเด้งไปหน้าเลือกตัวละครไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่า ระบบมันพยายาม save ตัวละครเอาไว้ครับ นี่นะครับ ผมเปลี่ยนไปเป็นคลาส Musketeer เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ใช้แต้มไป 1,000 แต้มนะครับ ในการ reclass ซึ่งไอ้เจ้า Voucher เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการเติมแต้ม reclass ของเราเนี่ย 3,000 point ครับ ก็คือเต็มเลยนั่นเองนะฮะ กดใช้ปุ๊บ นี่เลยครับ หลอด class point เราเนี่ยเต็มเลยนะฮะ 3,000 แต้ม ก็คือรีได้ทั้ง3คลาสเลยนั่นเองนะครับ ดังนั้นไอเทมชิ้นที่ 1 นี้มีเอาไว้ทำไม มีเอาไว้เพื่อ reclass นั่นเองนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยการ reclass นะครับ สิ่งที่รีตามไปด้วยเลยก็คือแต้ม skill แล้วก็แต้ม attribute นะครับ ที่มันจะรีไปด้วยนะฮะ แต่สิ่งที่มันไม่ได้รีไปด้วยนะครับ ก็คือ art นะครับ อย่างที่เห็นเลยนะฮะว่าไอ้เจ้าคลาสเก่าของผมเนี่ยนะครับ Arkebosia เนี่ย ผมมีการเรียน art ไป แต่มันก็ไม่ได้โดนรีไปด้วยนะครับ มันก็มีของมาเก็บกวาดให้ก็คือเจ้านี่ครับ นี่นี่นี่กล่อง รูปกล่องของขวัญนะครับ Art Reset นะฮะ ก็คลิกขวาแล้วเลือกสายที่เราจะรีเลยครับ อย่างของผมเป็น Archer ใช่ไหม แล้วก็เลือกเป็น class Arkebosia แบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวาเจ้าขวดที่เราได้มานะครับ หนึ่งกรึบ นี่นะฮะ art ที่เราเรียนไปของคลาสเมื่อกี้จะโดนรีมาด้วยนะครับ แล้วเราก็จะได้แต้ม attribute คืน แบบนี้เลยนะครับ นี่นะ และถ้าเกิดสมมุติว่าเราอัพของ Marketeer เนี่ยอัพผิดไปนะครับ เราก็รีได้ทันทีเลยนะฮะ นี่นะครับ ขวดสีน้ำเงินนี้คือขวดรี skill นะครับ โดยจะเป็นการคลิกขวาเราเลือกรี1คลาสที่เลือกนะฮะ ถ้าเกิดคลาสนั้นเราใช้แต้ม skill เสริมไปที่ได้จากหลังเลเวล 440 มันจะได้คืนทางตลาดนะครับ อย่าลืมไปรับในตลาดนะครับ ส่วนขวดสีชมพูนี้จะเป็นการรี attribute นะครับ ก็ เรียกว่ารีได้สะอาดหมดจดนะครับ แล้วพวกนี้เนี่ยจะให้มาอย่างละ3ขวดนะครับ อายุการใช้งาน 1 วัน โยนลงคลังรวมได้ แปลว่าเราไม่ต้องจำเป็นต้องใช้ทุกอย่างที่ว่ามานี้กับตัวละครเพียงตัวเดียวนะครับ หากเพื่อนๆเล่นเคยเล่นหลายตัวละครมาก่อน สามารถแบ่งสรรปันส่วนของในกล่อง reset ให้หลายๆตัวใน ID ใช้ได้ ถ้าเกิดมัน มีความจำเป็นต้องใช้หลายๆตัวนะ ต่อการแกะ1ครั้งนะครับ และขอย้ำนะครับว่ากล่อง reset เนี่ยสำหรับผู้เล่นปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงหาได้นะ มันไม่จำเป็นที่ว่าแบบผู้เล่นใหม่เท่านั้นที่จะเข้าถึงกล่องนี้ได้ไม่ใช่นะครับ แต่กล่อง reset สำหรับผู้เล่นปัจจุบันเนี่ยจะได้จากการเอาแต้มกิจกรรมไปแลกของ ซึ่งนานๆมาที ดังนั้นการจะใช้แต่ละทีเนี่ยก็คือจะต้อง พิจารณาหรือใช้ให้คุ้มนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มาบ่อยๆนะฮะ แต่เนื่องจากเราเป็นผู้เล่นกลับมาเล่นนะครับ ดังนั้นก็ใช้ให้คุ้มสิครับรออะไรล่ะ อ่ะ ต่อไปเลยนะ และที่เราจะได้อีกนะครับ ก็คือเจ้ากลุ่มนี้เลยนะครับ ที่เราจะเน้นย้ำมากๆเลยก็คือนี่ครับ Bound Removal Scroll ถ้าเกิดเป็นสีฟ้าตัวนี้เนี่ย มันจะเอาไว้ลบของเขียวนะครับ ก็คือเจ้าพวกชุดอาวุธจากเลดงูทั้งหลายนั่นเองนะฮะ ความสามารถของมันก็คือคลิกขวาครับ แล้วก็คลิกไปที่ของที่เราอยากย้ายไปให้ตัวละครอื่นใน ID ใช้นะครับ พิมพ์ข้อความคำว่า remove bound สีขาวๆนี้นะครับ พิมพ์ตามเลยนะฮะ ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ แบบนี้นะฮะ สิ่งที่เราจะได้ก็คือนี่ครับ ไอเทมนี้จะ กลับไปอยู่ในสถานะที่ไม่ได้ล็อกตัวละครอีกต่อไปนะครับ มันสามารถเอาไปลงคลังรวมได้แล้วนะฮะนี่นะครับ จากตอนแรกเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือล็อกติดตัวละครแล้วนะฮะคลังรวมไม่ได้ พอเราตีตราด้วยไอเทมคัมภีร์สีฟ้าเมื่อกี้ไปเนี่ย มันก็จะสามารถจับไปใส่ในคลังรวมได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดเราทำแบบนี้กับของทั้ง 8 ชิ้นที่เราได้มาเนี่ย เพราะว่ามันจะได้มาทั้งสิ้นไอ้มนต์คัมภีร์เนี่ยเราจะได้มา 8 ใบพอดี ก็จะทำให้เราสามารถย้าย ของจากตัวที่เราใส่เนี่ยไปให้ตัวอื่นใน ID ได้ นะครับ แบบนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถรีของจากสายธนูไปสาย scout หรือนักดาบได้ หรือย้ายไปหา mage ก็ได้ แต่ถ้าเกิดรีจากสายกายภาพไปสายเวทเนี่ยก็อย่าลืมไปทำ orb ใหม่ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดรีจากสายกายภาพไปสายกายภาพด้วยกัน หรือรีจากสายเวทไปสายเวทด้วยกันที่จัด orb ได้ในกรณีแบบใกล้เคียงกันเนี่ย ก็จะสบายหน่อย เพราะว่ามันแค่ย้ายของไป แล้วก็อาจจะเปลี่ยนประเภทอุปกรณ์ตามประเภทของอาวุธที่ตัวนั้นใส่ ก็สามารถเล่นต่อได้ทันที ไม่ต้องไปทำ orb ใหม่นะครับ นี่นะฮะ ก็ทำให้ดูอีกรอบนะครับ คลิกขวาที่ม้วนคัมภีร์คลิกขวาของที่จะ เข้าคลังรวมนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความตามนี้นะครับ สามารถพิมพ์ไว้ที่อื่นนะ พิมพ์ไว้ในแชทเพื่อนแล้วก็ก๊อปเอามาวางก็ได้นะครับ นี่ครับ ของที่ได้ก็จะสามารถลงคลังรวมได้นะฮะ ก็ขั้นตอนนี้ก็อาจจะช้าหน่อยนะครับ ผมทำให้ดูแค่2ชิ้นนะเป็น sample นะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ ก็คือเจ้าม้วนคัมภีร์สีชมพู เจ้านี้ทำหน้าที่คล้ายกันเลยก็คือเหมือนกับไอ้คัมภีร์สีฟ้าที่เอาไว้ย้ายของเขียวครับ แต่เจ้าสีชมพูนี้เนี่ยจะเอาไว้ใช้กับประดับเกรดเขียวนะครับ คือประดับแล 470 นะครับ ทำหน้าที่เหมือนกันเลยก็คือทำให้เราลงคลังรวมเพื่อย้ายไปได้นั่นเองครับ ใช้สดๆให้ดูเลยนะครับ ว่ามันทำงานยังไง นี่นะครับ ของที่เราตีออฟเสร็จก็คือลงคลังรวมได้ทันทีนะฮะ ต่อไปครับก็คือเจ้านี่นะฮะ Vaivora Extract Watcher นะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยเมื่อคลิกขวาแล้วเนี่ย จะเป็นการขึ้นรายชื่อของอุปกรณ์ Vaivora Vision ที่เราเคยลงทะเบียนไปแล้วทั้งหมดในตู้คลังนะครับ นี่นะ ปกติเนี่ยมันจะอยู่ในหมวดกระเป๋าตรงนี้ใช่ไหมครับ Vaivora อะไรที่เราเคยลงทะเบียนเอาไว้เล่นกับตัวละครนี้เนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย ที่เห็นเยอะๆนี้คือผมเป็นสายสะสมนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราได้แจกมาจาก EP 12 12 2เนี่ยได้มา 2 ชิ้นใช่ไหมครับ แล้วเราเกิดอยาก ย้ายสายหรือเราไม่เล่นตัวละครนั้นแล้วไม่ได้เล่นสายนั้นแล้ว แต่ว่าเราไม่มีไวโวล่าอันอื่นให้ใช้ เราก็ไม่อยากซื้อจากตลาดใช่ไหมเราสามารถดึงจากในตลาด เอ้ยเราจะสามารถดึงจากไอ้เจ้า ในคลังเนี่ยนะครับ ออกมาเป็นใบเลือกใหม่ได้เลยนะอ่ะยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมจะดึงไอ้ Ecliptic Blade นี้ออกมานะครับของ Cloud เพราะผมไม่เล่นแล้วใช่ไหมผมดึงออกมาปุ๊บ นี่นะครับ มันจะได้ออกมาเป็นใบเลือก Vaivora Vision Level ตามที่เราดึงนะครับ ถ้าสมมติเราดึง Vaivora Level 4 ก็จะได้ออกมาเป็น Level 4 นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมดึง Coordination Level 4 มาปุ๊บ ผมก็จะได้เป็นใบเลือก Vaivora Vision Level 4 นะครับ ซึ่งพอเราคลิกขวาที่ใบเลือกนี้เนี่ย เราก็จะสามารถลงทะเบียน Vaivora ชิ้นใหม่ได้เลยทันที โดยได้เป็นเลเวลตามที่ใบเลือกเลยนะครับ เนื่องจากผมไอ้ sample เป็นเลเวล4ไปนะ ดังนั้นผมต้องใส่คืนนะครับ เพราะว่าไวรัส coordination เป็นไวรัสที่สำคัญที่สุดนะ นี่นะครับ ของแพงของแพงไม่ได้ <laughs> เอามาสาธิตเฉยๆนะว่าการดึงเลเวล4มันหน้าตาเป็นยังไง โอเค ส่วนไอ้เจ้าเลเวล1เนี่ยนะครับ ก็ เนื่องจากอันนี้ผมยังไม่ได้มีแผนว่าจะใช้ทำอะไรก็ขอเก็บไว้ในคลังก่อนนะครับ นี่นะผมมีใบเลือกไววาร่าอีกตั้ง 4 ชิ้น ใบเลือกไววาร่านี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วมักจะรวมไววาร่าใหม่ๆที่เข้าเซิร์ฟมาตั้งแต่ day 1 ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ทำให้เรามีtrick เล็กๆก็คือ ถ้าเกิดสมมุติเรามีตัง silver สะสมเอาไว้สำหรับผู้เล่นที่กลับมาเล่นนะครับ เพื่อนๆสามารถไปนั่งเช็คราคาในตลาดนะครับไววาร่าเนี่ยว่าไววาร่าราคาถูกที่สุดราคาเท่าไหร่อ่ะสมมุติไววาร่าที่เราแบบค้าที่เราเล่นนะครับหุ้ยแพงจัง 15M 16M ไม่มีตังค์ซื้อ แต่เราพอมีตังค์อยู่ประมาณก้อนหนึ่งนะครับ แล้วเราเห็นไววาร่าที่ราคาถูกมากๆในตลาดประมาณแบบ 5M อะไรแบบนี้นะครับ เราสามารถใช้วิธีดึงไววาร่าไอชิ้น 5M นั้นนะครับ มาลงทะเบียนใส่ตู้ แล้วใช้เจ้าใบ Extract เมื่อกี้นะครับ Extract ออกมาเป็นใบเลือกได้เหมือนกันนะครับ ด้วยวิธีนี้เนี่ยเราก็จะประหยัดราคาค่าซื้อไววาร่าด้วย หรือสำหรับผู้เล่นที่อยากทำไววาร่าเลเวล4ก็สามารถใช้ไอ้เจ้าใบตะกี้ให้เป็นประโยชน์ด้วยเหมือนกัน ก็คือ ไล่ทำไววาร่าที่ราคาถูกอัพขึ้นเลเวล4แล้วดึงออกมาเป็นใบเลือกไปเลเวล4เพื่อไปเลือกไอ้ทำไววาร่าแพงๆได้เหมือนกันนะครับอ่ะส่วนใบสีส้มนะครับ เจ้านี่นะฮะก็ทำงานคล้ายๆไววาร่านะครับ แต่จะใช้กับกรณีของชุด Demon และ Goddess ทั้งหลายนั่นเองนะฮะอ่ะแบบดึงแบบจากสาย summon ไปเป็นสายเวทอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ แต่ว่า ID นี้ของผมเนี่ยจะทำเอาไว้หลายสายนะฮะ ก็ทำไว้ทั้ง Holy Flame นะครับ DY Enigma นี่สาย heal นะครับ Overload อันนี้ใช้ทั่วบ้านทั่วเมืองอยู่แล้วนะครับ ทุกคนต้องทำชุดนี้อยู่แล้วแหละ แล้วก็อันนี้คาทัสนี่คือจะเป็นสาย summon อ่ะก็โซนตรงนี้ก็จะน่าจะมีแค่ประมาณตรงนี้นะครับ แล้วก็อีก 2 ชิ้นนี้นะครับไอ้เจ้าสีส้มๆนี้เนี่ยจะเป็นใบดึงต่างหูนะครับทำงานคล้ายๆกับชุดเขียวประดับเขียวเลยนะ แต่จะเป็นใช้กับต่างหูของเราแทนนะครับ เพราะต่างหูเนี่ยเหมือนกันกับของชิ้นอื่นๆที่เราใส่นะครับคือพอเรากดใส่ปุ๊บมันจะล็อกติดตัวละคร พอเราตีตราด้วยเจ้าคัมภีร์นี้เข้าไปเนี่ย มันก็จะกลับไปคลังรวมได้อีกครั้ง ในกรณีที่เราอยากย้ายไปให้ตัวอื่นใน ID ใส่นะครับ ส่วนเจ้าสีน้ำเงินเนี่ยจะใช้กับเข็มขัดนะครับไอเทมชิ้นใหม่นั่นเอง ไม่แน่ใจว่าตัวนี้มีเข็มขัดใส่ไหมไม่มีนะครับ ก็โชคดีไป ส่วนทางด้านมงกุฎนะครับ เนื่องจากมงกุฎเนี่ยพอทำ quest จบ EP 13 1ทุกตัวได้อยู่แล้วเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดคุณงกนะครับ หรือเสียดายเนี่ยสามารถดึงไอ้เจ้าเพชรมงกุฎออกมาก็ได้นะครับ นี่นะฮะดึงออกมาได้นะครับ ก็เสีย silver นิดนึง หรือไม่เสียก็ไม่รู้นะ ผมลืมละ แล้วตัวเจ้ามงกุฎเองเนี่ยนะครับมันลงคลังรวมได้นะครับแปลว่าถ้าเกิดสมมุติว่าตัวที่เราจะ ย้ายไปเล่นเนี่ยนะครับเป็นสายกายภาพหรือสายเวทเหมือนกันแล้วใส่ gem ทุกอย่างเหมือนกันเนี่ยเราสามารถย้ายไปแบบทั้งมงกุฎก็เลยก็ได้ครับแบบนี้นะฮะ ก็คือถอดมงกุฎแล้วก็โยนมันเข้าคลังรวมไปเลยครับนะ คลังรวมนี้ผมแนะนำอย่างยิ่งว่าให้เปิดโทเค็นเอาไว้นะครับเพราะมันจะเปิดช่องเยอะมากเนี่ยนะฮะ แล้วเรามักจะชอบดองของไว้ในคลังรวมนะครับเพราะว่ามีอะไรเนี่ยมันจะใส่ถอดใส่ถอดเปลี่ยนของใส่ได้ค่อนข้างไวมากนะ เหตุผลที่ใช้โทเค็นเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเหตุผลอื่นนอกจากใช้คลังรวมที่เปิดช่องเยอะๆครับเพราะไม่งั้นคลังรวมจะใช้ได้แค่หน้าแรกแค่ประมาณแถว4แถวแบบนี้ฮะ โอเคเดี๋ยวผมขอตัดภาพไปสักพักนะครับเพราะว่าผมจะต้อง โอนของทั้งหมดเข้าคลังนะครับทั้งประดับทั้งชุดอาวุธอะไรพวกนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะย้ายของชุดนี้ไปให้สเกลนะครับ ผมลืมตกหล่นไปอันนึงใช่ไหมครับก็คือเจ้าอันนี้นะเจ้านี้เนี่ยก็ใช้ดึงเลเวลของ Arc ครับแต่ว่ารู้สึกว่ามันต้องดึงได้ตอนเลเวล10เท่านั้นนะฮะใช่ไหม ใช่นะครับ คือต้องอัพ Arc ไปเลเวล10ก่อนนะครับถึงจะดึงได้อย่างตะกี้ของผม Arc เลเวล5มาเลยดึงไม่ได้นะไม่เป็นไรครับ แล้วขั้นต่อไปนะครับก็คือแต้ม attribute ใช่ไหมพอมาถึงตรงนี้หลายคนที่ดูเนี่ยก็จะเริ่มสงสัยแล้วเอ๊ะ ย้ายไปได้ของทั้งหมดเนี่ยแล้วแต้ม attribute ทำไงอ่ะมันติดตัวไม่ใช่หรอ ย้ายได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะจัดการย้ายแต้ม attribute ให้ดูนะฮะ อันดับแรกเดี๋ยวผมขอรีแต้ม attribute ทั้งหมดที่ติดอยู่กับตัวนี้ก่อนนะครับก็คือ เริ่มที่การรี art ออกจากทั้ง3คลาสของผมนะครับก็ อ่ะ นี่นะครับรี art ก่อน กรณีที่ art ไอคลาสไหนรีไม่ได้เนี่ยอย่าลืมกดปิด art ก่อนนะครับ อ่ะอันนี้คือรีหมดตัวแล้วนะครับ แล้วก็ attribute นะครับรีของ Tiger รีของแอปนะครับ แล้วก็รีของ Archer นี่นะครับหมดตัวจริงๆนะครับเนี่ยไม่มีเรียนเหลือเลยนะครับเนี่ย หมดแล้วนะหมดแล้วนะ นี่นะครับหมดเกลี้ยงเลยนะครับ attribute จากนั้นให้เราใช้ปุ่ม extract ตรงนี้ในการดึงแต้ม attribute ออกมานะครับ อย่างผมตอนนี้มี 2,100,000 กว่าแต้มนะครับกด extract เลยครับ จากนั้นเราสามารถมีตัวเลือกได้ว่าเราจะดึงแต้ม attribute ออกมาเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะ อย่างตอนนี้คือผมมีแต้ม attribute คือ2ล้านกว่านะครับผมสามารถดึงออกมาเป็นแต้ม attribute 2,036 ใบนะคือมันจะหายไปประมาณ 100,000 แต้มนะครับเป็นค่าธรรมเนียม 5% ของการใช้บริการแต้ม1 attribute นะ ก็ต้องยอมจ่ายนะครับดีกว่าปล่อยให้มันคานะ พอเราดึงออกมาเนี่ยนะครับ แต้มที่เราจะได้ออกมาเนี่ยจะได้มา 2,036,000 แต้มนะครับ แล้วก็จะเหลือแต้มคาไว้ที่ตัวนี้เนี่ย181แต้มค่าธรรมเนียมเนี่ยมันคำนวณให้ตรงนี้เลยนะครับ พอเรา จัดการเรียบร้อยเนี่ยกดปุ่ม extract เลยครับ นี่นะ แต้ม attribute ที่ extract มาเนี่ยจะอยู่ในรูปของใบกระดาษแบบนี้นะครับนี่นะ ซึ่งไอ้เจ้าใบนี้ก็แน่นอนครับว่าลงคลังรวมได้นะฮะ Mythic Tomb ที่เรารีมาก็คลังรวมได้นะครับ นี่คือรีแบบเกลี้ยงหมดจดเลยนะครับ ถ้าสมมติว่าตัวนี้ไม่มีของเหลือเนี่ยก็สามารถกดลบตัวละครทิ้งได้เลยนะสมมตินะสมมติเฉยๆนะครับ อันนี้คือการย้ายตัวละครแบบเสร็จสิ้นนะครับจากการใช้ประโยชน์ของจากกล่องรีเซ็ต ยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวเป้าหมายกันครับว่าทำยังไงให้มันพร้อมเล่นได้กันเลย ผมจะรีไปให้สเกลนะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับว่าตัวก่อนที่เรารีเนี่ยเรารีมาจาก Marketeer นะครับของที่เราใช้เป็นปืน2ปืนนะก็จะเอามาใส่กับเจ้าสเกลไม่ได้เพราะสเกลมันใช้เป็นปืนพกหรือไม่ก็ต้องใช้เป็นมีดสั้นถูกไหมครับก็ไม่เป็นไรนะฮะเพราะเราได้ไอ้เจ้านี้มาพร้อมกับแพ็ครีเซ็ตนะครับ ไอ้เจ้าที่ว่าก็คือนี่ครับผม ไอ้ใบเปลี่ยนประเภทอุปกรณ์นั่นเองวิธีใช้ก็ง่ายมากครับให้ไปที่หน้าการจัดการของเขียวเลยนะครับ ไปที่เมนูล่างสุดครับ ไปที่อุปกรณ์ที่เราอยากเปลี่ยนประเภทอ่ะสมมติผมอยากเปลี่ยนเจ้าปืน2มืออันนี้นะครับเปลี่ยนเป็นอะไรเปลี่ยนเป็นดาบนะครับก็ กดรีเลยครับแค่นี้เอง นี่นะฮะก็จะเปลี่ยนจากปืนเป็นดาบออฟไม่มีการเปลี่ยนนะครับถ้าเกิดมีบารินต้าก็คือติดบารินต้าเหมือนเดิมเลยนะครับ นะ trinket ก็เปลี่ยนเป็นปืนละกันปืนพกนะครับ pistol นะครับแบบนี้นะครับ แล้วอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นมีดสั้น อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นดาบมือเดียว นี่ครับพร้อมเลยแหละนี่ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสายแฟชั่นให้ระวังเอาไว้อย่างหนึ่งก็คือพอเราเปลี่ยนประเภทอุปกรณ์นะครับประเภทอุปกรณ์เนี่ย costume อาวุธที่เราแปะเอาไว้เนี่ยจะหายนะครับ อันนี้มันเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับไม่มีวิธีแก้นะฮะก็คือต้องยอมให้มันหายครับ นะก็ต้องทำใจกันตรงนี้หน่อยนะครับ เท่านี้ก็พร้อมเล่นแล้วนะฮะสำหรับตัวใหม่เพราะว่าตัวใหม่ของผมก็คือเป็น scout ที่ไม่จำเป็นต้องทำของใหม่เลยเพราะว่าใช้ของศักยภาพได้เหมือนเดิมนั่นเองที่เราอาจจะต้องทำใหม่ก็คือเป็นลงทะเบียนไววาร่าใหม่ถูกไหมครับเพราะว่าของเก่ายังเป็นไววาร่าจากตัว สายธนูอยู่นั่นเองนะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกนั่นแหละฮะเพราะว่าเราได้ใบเลือกไววาร่าที่ดึงออกมาเป็นใบเลือกเมื่อกี้แล้วถูกไหมครับเราก็สามารถเอามาเลือกใหม่ได้เลย ก็ผมก็คงไม่ต้องโชว์ให้เห็นนะครับ ก็จะเป็นการสรุปคลิปของการ reclass รีสายนะครับว่าเดี๋ยวนี้ทำได้ง่ายแล้วนะครับโดยการพึ่งกล่อง reset 1 TP นะครับของผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นที่กลับมาเล่นนะครับสำหรับผู้เล่นปัจจุบันเนี่ยก็คือต้องไปแลกแต้มกิจกรรมเอานะครับก็ของในนั้นก็จะใกล้เคียงกันแหละไม่ได้หนีจากกันมากเท่าไหร่นะฮะ ดังนั้น ก็สรุปเอาไว้ตรงนี้นะครับว่าหากคุณเป็นผู้เล่นใหม่ที่อยากทดลองบิวนะครับแบบเฮ้ยฉันไม่อยากตาม meta ขอลอง build นอก meta ก่อนได้ไหมได้ครับ เพราะในเมื่อเกมนี้มัน reclass ง่ายขนาดนี้ re skill re attribute ง่ายขนาดนี้แต้ม TP ก็หามาได้เรื่อยๆถูกป่ะ4ชั่วโมงได้1 TP นะครับตราบใดก็ตามที่คุณยังเข้าถึงกล่อง reset ได้คุณลองได้เต็มที่เลยครับลองให้เต็มที่จนกว่าที่คุณจะหมดสิทธิ์ลองนะฮะลองจนกว่าจะหาบิวที่ใช่สำหรับคุณครับเมื่อคุณมีตัง มีตังมีของให้รีไปเลยนะครับรีจนกว่าจะหาเส้นทางที่คุณชอบได้นะครับคุณอาจจะต้องติดอยู่ในขั้นตอนนี้สักเยอะสักหน่อยนะฮะอาจจะต้องวนลูปกับการสร้างตัวละคร rebuild re นู่น re นี่ re นั่นนะครับ แต่เชื่อผมเถอะว่าด้วยของแจกที่มันให้มาเนี่ยคือมันรีได้ทุกอย่างจริงๆนะครับต่อให้เป็น ตัวที่ทำของไปไกลแค่ไหนแล้วก็ตามก็น่าจะรีได้ประมาณ 99% เลยครับผม มีที่สูญหายระหว่างทางมากก็จะมีแค่แต้ม attribute เท่านั้นเองแต่ก็ไม่ใช่ประเด็นมากมายอะไรเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันหาใหม่ได้ง่ายอยู่แล้วนะ ก็น่าจะเป็นการจบ คอนเทนต์ในคลิปนี้แล้วนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวกันนะครับทุกท่านไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ